สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวเดีย เอฟ ซี มาดามหน่อยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮักนะสวีเดนนะครับผม มื้อนี้นะครับ หากับข้าวแลง เปิดตู้เย็นเบิงมีหมูสับมีน่องไก่มีเนื้อมี อ่าหยังก็ ปลาซิวนะครับก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยัง ก็เลยไปพ้อพริกแกงพี่น้อง พ้อพริกแกงนะครับก็เลยบ่าวเดียก็เลยเอาน่องไก่มาสองน่องนะครับเป็นขานี่นะครับเดี๋ยวเมนูมื้อนี้สิเป็น คั่วไก่ครับคั่วไก่นะครับใส่ใบกะเพรานะครับ หน้าตามันสิเป็นแบบใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ครับผมก็ขั้นตอนแรกอะบ่าวเดียก็สับไก่ให้มันเป็นชิ้นๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ นะพี่น้องหลังจากที่ บ่าวเดียสับไก่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ข้างกระทะด้วยครับง่ายๆ นะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะ แล้วก็ใส่พริกแกงครับประมาณหนึ่งทัพพีครับ พอพริกแกงเริ่มหอมแล้วก็ใส่ไก่ลงเลยครับ เติมน้ำเปล่านิดหน่อยครับ พอไก่เริ่มสุกอะใส่รสดีครับ เลือดอะ ใส่ผงนัวครับ ซอส ปรุงรส นิดหน่อย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ชิมนิดหน่อยครับ แล้วก็ เค็มนิดหน่อย เติมครับเติมน้ำเปล่านิดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำตาลครับตัดเค็ม ใส่ใบกะเพราครับ ปิดแก๊สครับเรียบร้อยแล้วนะครับกับข้าว คั่วไก่สไตล์บ่าวเดียร์ครับ เป็นได